ดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงแผง Edge Edge ไม่ใช่เอดนะพี่เอดนะพี่อะไรมันเรียกอะไรช่างมันเถอะมันเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะพี่นะภาษาอังกฤษยิ่งไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ มันคืออะไรอันนี้เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยหลังจากที่เราอัปเดต ระบบปฏิบัติการ Android นะอันนี้อัปเดตเป็นอะไรล่ะอัปเดตเป็นอะไรให้ดูอันนี้เนี่ยเราอัปเดตเป็นระบบปฏิบัติการ Android รุ่น 11 เนาะ เป็น One UI รุ่น 3.1 นะก็มันอัพมาปั๊บมันก็โผล่มาให้เห็นเลย โผล่ไม่เห็นหน้าตาเป็นยังไงเวลาใช้งานก็คือจะสังเกตเห็นว่าตรงขอบจอด้านขวาตรงเนี้ยตรงที่เป็นแถบ แถว ปุ่มเพิ่มลดเสียงอ่ะมันจะมีแถบขาวๆขึ้นเวลาเราปัดนิ้วมาจากตรงนี้เนี่ยนะปัดเข้ามาข้างในเนี่ยมันจะเกิดเมนูทางลัดอะไรบางอย่างขึ้นมาแบบนี้ให้เราได้เอาไว้ใช้งานใช้การกันเช่นมีเครื่องคิดเลขเอ่ยก็ความเอ่ยอะไรอันนี้เขามีให้เป็นฟังก์ชันใหม่เท่าที่ไม่เพิ่งเคยเห็น น่าจะเพิ่งเคยเห็นนะมันไม่ผ่านตานะตอนที่ยังไม่ได้อัปเดตนะถ้าใครยังไม่มีไปอัพเอาก็แล้วกันถ้าอยากมีอันนี้มีอะไรให้เราใช้งานใช้การเล่นบ้างอันนี้ผู้การใช้ไม่ได้วิโอเคช่างเถอะ อันนี้ <coughs> มันปรับตั้งค่าได้ปรับตั้งค่าได้ถ้าจะปรับจากตรงนี้เลยก็ได้หรือจะไปปรับในตั้งค่าก็ได้จะไปปิดก็ได้อะไรทีละอย่างก็แล้วเอาปรับตั้งก่อนนะเอาปรับตั้งก่อน เอาปรับตั้งจากตรงเนี้ยง่ายดีนะ จะสังเกตเห็นที่มุมขวาด้านล่างเนี่ยมันจะมี เขาเรียกอะไรคล้ายๆปากกาคล้ายๆไอ้รูปปากกาอย่างเงี้ยผู้กันเราก็ใช้งานไม่ได้อีกปะโถเว้ยข้างล่างสุดข้างล่างสุดน่ะมุมขวานะคุณกดลงไปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่ากดลงไปปั๊บเนี่ย เขาจะให้คุณเลือกเลยว่าคุณอยากจะได้อะไรเอามาไว้ตรงแถบเนี้ยไอแถบ H เนี่ยนะที่จะเอาไว้ H H H เนี่ยนะเอาเพื่อความรวดเร็ว เอาไว้คุณใช้งานใช้การนอกจากมีแกลเลอรี่มีเครื่องคิดเลขมีข้อความเอาตรงนี้ลบได้ไอข้างบนแกลเลอรี่กับไอเครื่องคิดเลขเนี่ยมันลบไม่ได้นะแต่ว่าข้อความเนี่ยลบได้กดลงไปตรงเนี้ยลบออกแล้วเราก็เลือกเอาอันใหม่เข้ามาแทนที่ได้อาทิเช่น เอาอะไรไอ้นี่คืออะไรเหรอไม่เข้าใจ อ๋อครับผมเอาสักอันออกก็แล้วกันเอาข้อความออกกดข้อความออกไปนะแล้วเราก็เอาอย่างอื่นเข้ามาอาทิเช่นเราอยากได้อะไรเราอยากได้เกมอะไรเกมแล้วกันเอาเกมมาคอสมาแล้วกดแช่แล้วก็ลากมานะผมแล้วก็มาจะเรียงไว้ตรงไหนล่ะเราสามารถลากได้นะนี่ลากไปลากมาเอานิ้วเนี่ยกดแช่แล้วลากไปลากมาเนี่ยคุณสามารถเลือกแล้วก็วางปล่อยปุ๊บ มันก็จะมาติดเอาไว้ตรงนี้ให้เราเอาไว้ใช้งานใช้การในลักษณะแบบที่รวดเร็วรวดเร็วอันนี้มันปรับแต่งได้ก็มีอยู่ให้เราเลือกอยู่สัก <coughs> 1 2 3 4 5 ก็ 5 แอป เอามาวางตรงเนี้ยให้ใช้งานได้ ก็กดย้อนกลับออกมานะเขาก็ <coughs> มันก็จะมีอีกอันนึงที่แถบด้านล่าง อันนี้ปรับแต่งได้ แล้วยังมีอย่างอื่นอีกก็มีคือข้างล่างมันจะเห็นจุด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 เนี่ยนะ ก็คือถ้าเรากดไอ้ตรงจุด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 9จุดอะไรเนี่ยน่าจะ9จุดนะนั่นแหละกดลงไปปั๊บก็จะกลายเป็นแอปทั้งหมดคือเลือก <coughs> ฟังก์ชันแอปทั้งหมดขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะเอาอะไรล่ะโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะกดย้อนกลับ หรือมีหรืออีกโอ้โหปรับแต่งเยอะมาก <coughs> ไอ้ที่ควรมีให้ไม่ให้เว้ย จ้างเธอ อันนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องปรับแต่งเอาตรงนี้ก่อนนะเอาแค่แถบตรงเนี้ยผมมีความรู้สึกว่า มันไม่จำเป็นนะมันไม่จำเป็นทำไมอ่ะโดยปกติเนี่ย เวลาเราใช้หน้าจอ2ชั้นถ้าไม่ได้ใช้หน้าจอ2ชั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าใช้หน้าจอ2ชั้นเนี่ยเวลาลูดหน้าจอขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเมนู ของแอปทั้งหมดอยู่แล้วซึ่งตรงหน้านี้เนี่ยคุณสามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยนะหมายถึงว่าถ้าคุณชอบอะไรคุณก็ย้ายเอามาไว้ในหน้าแรกที่คุณใช้งานอย่างเงี้ยคุณก็สามารถเลื่อนมา อะไรที่ไม่ใช้เนี่ยคุณก็เอาไปไว้หน้าหลังๆก็ได้มันสามารถปรับได้ซึ่งโดยปกติไอ้หน้าจอชั้นที่2เนี่ยมันมักจะปรับการเรียงของแอปไม่ได้คือมันต้องเรียงตามใจมันอ่ะมันไม่เรียงตามใจเราแต่ว่าในเครื่อง Samsung A50 ตอนนี้เราอยู่ A50 นะคือมันสามารถปรับได้อยู่แล้วคือคุณจะไปลากไว้ตรงไหนก็ได้ตรงไอ้หน้า จอซ่อนทางในเนี่ยคือคุณลากมาได้เลยจะสังเกตเห็นว่าไอ้เนี่ยตัวอักษรเนี่ยอย่างตัว Y เนี่ยมันน่าจะอยู่หลังสุดอยู่แล้วมันเอามาไว้ข้างหน้าได้เห็นไหม มันไม่ได้อยู่หลังนะผมเอามาจัดไว้ข้างหน้ามันจัดได้อยู่แล้วซึ่งไอ้ H H H เนี่ยนะมันก็รู้สึกว่าไม่มีความจำเป็น <laughs> มันไม่มีความจำเป็นสำหรับผมอ่ะน่ารูดลงมาแล้วคุณก็จะเห็นว่าตรงกลางๆเนี่ยมันจะรีรูปฟันเฟืองรูปฟันเฟืองตรงนี้กดเข้าไปเนี่ยมันสามารถเข้าไปตั้งค่าได้กดเข้าไป ตรงนี้เนี่ย มันจะมีเมนูอื่นให้เลือกคุณอาจจะไม่ชอบไอเมนู H H ที่มันให้มาเนี่ยนะอันแรกเนี่ยนะคุณก็อาจจะมาเปลี่ยนเป็นเอาแบบผู้คนแบบกดปุ๊บก็ไปเบอร์โทรศัพท์เขาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะง่ายสำหรับ ใครบางคนอาจจะชอบใช่ไหมถ้าคุณชอบคุณก็ใช้คุณไม่ชอบคุณก็ปิดไปมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกแล้วก็มีการเลือกอัจฉริยะคือมันเลือกให้อ่ะมันไม่ใช่ให้เราเลือกโอเคไหม แล้วก็มีแท็ก นั่นแหละไปลองเลือกเอาก็แล้วกันก็จะมีสภาพอากาศมีเครื่องมือ เข็มทิศเหรอพี่ไปเล่นเอาแล้วกันแล้วก็จะมีเรื่องข่าวเรื่องคลิปบอร์ดถ้ายังไม่สาแก่ใจนะยังไม่สาแก่ใจเนี่ยก็มีให้เลือกอีกก็ไปนี่เลยพี่นี่ Gallery Store กดลงไปหลังจากกดลงไปเนี่ยมันจะให้เราอัปเดตเป็นการปิดอินเทอร์เน็ตไว้โอเคเปิดหน่อยแล้วลูก <laughs> เอามา <coughs> รออีกครั้งหนึ่งพี่มานะ ไม่ต้องมาเตือนตอนนี้โอเค เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าไอ้แถบ H H H เนี่ยมันสามารถโหลดได้นะพี่หมายถึงว่านี่มันกดโหลดได้นะมันจะมีรูปแบบให้เราโหลดได้โอ้โหโหลดได้เยอะแยะเลยแต่ว่าเสียตังค์เว้ยบางอันนะเสียตังค์นะไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ฟรีทุกอันนะพี่นี่มันเสียตังค์นะสังเกตเห็นเด็ดๆสังเกตเด็ดอันนี้20กว่าบาทอันนี้60กว่า60กว่าบาทเลยเหรอมันมีอะไรดีนักหนาวะเนี่ย อ๋อไอ้เข้าท่าเว้ยมันมีนี่ มีปุ่มเพิ่มลดเสียงอันนี้เป็นการถนอมปุ่มข้างเครื่องเราในฟังก์ชันของแกไอ้ Galaxy A50 มันไม่มีฟังก์ชันเรื่องนี้ในหน้าจออันนี้แล้วก็นี่มีปุ่มเพิ่มลดเสียงเอามันอย่างเดียวเลยก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็โหลดมาแต่ว่าโหลดแล้วเสียตังค์ไม่แนะนำให้ทำโอเคไหมเราก็ไปเลือกยอดนิยมเนี่ยฟรียอดนิยมสูงสุดเอาฟรีไว้ก่อนเว้ยไม่ฟรีไม่เอา ในฟรีมีอะไรบ้างก็จะมีเครื่องคิดเลขซึ่ง <coughs> เอามันอย่างเดียวเพียวๆเลยเนี่ยเหรอเอาไปทำไม ก็มันมีอยู่แล้วเครื่องคิดเลขแต่ถ้าคนชอบก็ไปเอาแล้วกันเอามา ก็จะมีเล่นเพลงใช่ไหม playing นี่เล่นอะไรวะแล้วก็จะมีอัดเสียงอันนี้ฟรีๆนะอันนี้ฟรีนะแล้วก็จะมี ดิ้ง นับการดื่มน้ำเหรอผมไปดื่มอะไรกับพี่เหรอ <laughs> แล้วก็จะมี คอแพนอล แล้วก็จะมีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ยฮะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เนี่ยมีกีฬามีข่าวกีฬาเนี่ยนะฟุตบอลมี เรื่องอะไร ไม่รู้บางอันไม่รู้What อะไรอีทคาคืออะไรช่างมันเถอะอ่านไม่ออกโอเค มีแค่นี้ของฟรี มีอีกรูดไปเรื่อยๆรูดไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรน่าสนใจสักอันหนึ่งผมชอบปุ่มเพิ่มลดเสียงอ่ะมัน ควรจะมีของฟรีให้ใช้บ้างนะไอ้ปุ่มเพิ่มลดเสียงเพื่อถนอมปุ่มเพิ่มลดเสียงน่ะ มาอาเลอาบาโอบอเบบอบอบลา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 มีอเมซอนจะขายของไม่เอาขายของไม่เอาไม่ต้องมาขายไม่ซื้อ โอเค โอ้ว้า ของฟรีนี่มันไม่โดนสักอันเลยเว้ยเดี๋ยวนะ กลับมาที่เดิมแล้วมั้งเนี่ย ประมาณนั้นถ้าอยากได้ก็อยากได้ก็กดโหลดแล้วก็เอามาใช้งานใช้การได้นะคุณก็ไปจัดการเอาก็แล้วกันแต่เท่าที่ดูผ่านหูผ่านตา <coughs> ถ้ามันเข้าท่าก็ต้องเสียตังค์นะพี่นะเนี่ยโอ้โหเจอไป60กว่าบาท โอ้ชอบอย่างเดียวเลยในตรงนี้เนี่ยนะคือมันสามารถ เพิ่มลดเสียงได้แค่นั้นน่ะ กดเอาก็ได้เว้ย <laughs> ชอบ <laughs> กดเอาก็ได้เว้ยไม่เอาแล้วความรู้สึกว่า ไม่ถูกใจเลยนี่บอกกันตรงๆว่าไม่ถูกใจสักอันเลย โอ้มันน่าจะดูในเมนูทางลัดให้เรานะอีเพิ่มลดเสียงเนี่ยนะทั้งที่เท่าที่รูดมาเนี่ยก็ยังไม่เห็นนะมีแต่เพิ่มลดแสงเฉยๆของหน้าจอมันก็นะอาจจะเอามันก็จะมีเรื่องฟังก์ชันในการปิดมีเรื่องปิดอีกโอเค เดี๋ยวจะบอกว่าข้าม ถ้าคุณไม่ชอบอยากจะปิดมันไม่ต้อง มาเสนอหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณมันนี่ไปที่หน้าไปที่การตั้งค่าพี่เข้าไปในการตั้งค่าเมื่อเข้ามาในตั้งค่าแล้วเนี่ยก็เลื่อนลงไปสักหน่อยนึงนะเลื่อนไปนิดนึงแล้วเราก็จะเห็นคำว่าจอภาพนี่เราก็กดใบจอภาพ แล้วเราก็เลื่อนหน้าจอลงไปอีกหน่อยนึงนะ เราก็จะเห็นโหมดเลื่อนมาตรงนิดนึงเนี่ยนี่โหมด H H S แผง S เนี่ยนะ อันนี้เนี่ย ถ้าแตะตรงนี้ก็เข้าไปตั้งค่าถ้าแตะตรงนี้ก็ปิดเลยโอเคไหมเข้าไปตั้งค่าก่อน เข้ามาเนี่ยนะปิดจากตรงนี้ก็ได้ครั้งนี้ก็จะสอนวิธีชงวิธีใช้ให้เราเนี่ยนะ ก็มีแผงเราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้เราอยากเลือกแผงอะไรแผง HN เนี่ยนะกดลงไปนี่ก็เป็นการเลือกแผงโอเคไหมแล้วก็จะมีเรื่องการตัวจัดการตัวจัดการนี่เราก็จะจัด น่าจะจัดนะจดกดตืดลงไปแล้วก็จะ คืออะไรเหรอ โอ้มีล็อกตำแหน่งการจัดการด้วยตำแหน่งขวามีเปลี่ยนตำแหน่งได้ด้วยเหรอเปลี่ยนตำแหน่งไปทางซ้ายเนี่ยนะอ๋อเนาะไหนลองซ้ายโอ้ครับผมสามารถเลื่อนได้นะจ๊ะเปลี่ยนไปซ้ายก็ได้ด้วยอ๋อครับผม แล้วก็จะมีสีสันเรื่องความโปร่งทรงโปร่งแสงไหนลองรูดดู พี่ขึ้นไม่เห็นสิเดี๋ยวจะไปทางขวาก็ได้บ้า ไม่มี อ๋ออันนี้สามารถปรับได้ด้วยหมายถึงว่าจะเอามาไว้ตรงไหนปรับจากตรงนี้เนี่ยนะเราสามารถเลื่อนได้เว้ยแต่มันใช้งานไม่ได้นะตอนไม่เลื่อนเฉยๆคุณอยากได้ตรงไหนของหน้าจออันนี้ก็มาเลื่อนได้เอาไว้ข้างล่างก็ได้อาจจะได้ปัดง่ายๆหน่อยไว้ถ้าข้างบนปัดไม่โดนเว้ยโอเคช่างเถอะ แล้วก็มีเรื่องการล็อกตำแหน่งการจัดการแล้วก็ล็อกเอาไว้นะถ้าปิดการล็อกไอ้ตรงเลื่อนนี่ก็คงจะเลื่อนได้ที่หน้าจอโดยปกติเนี่ยนะจะเลื่อนทางไหนก็วนเลื่อนเอาเลย อ๋อแล้วก็มีเรื่องสีสันของแถบเมนูไอ้ H เนี่ยนะจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้คุณก็ไปกดเลือกเอาก็แล้วกันแล้วก็มีความโปร่งแสงจะเอาโปร่งมากโปร่งน้อยถ้าเลือกโปร่งน้อย โปร่งมากโปร่งมากมันก็ใสมากโปร่งน้อยมันก็ทึบมากไงไม่มีอะไรมากมายหรอกนะเนี่ยสามารถรูดได้นะพี่นะรูดรูดรูดขึ้นรูดลงอย่างเงี้ยได้นะแล้วก็จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็เอาด้วยเหรอในลูกขนาดใหญ่เลยอะ แล้วก็ลองเมื่อกี้โปร่งแสงมากใช่ไหมเราลองโปร่งแสงน้อยโอเค ย้อนออกมา แล้วเราก็เราดู มาสิ ก็จะสังเกตเห็นว่าภาพพื้นข้างหลังเนี่ยมันก็จะใสๆขึ้นหน่อยนึงนะแล้วก็ มันใหญ่ขึ้นเหรอ ใหญ่ขึ้นตรงไหนมันใหญ่ขึ้นตรงไหนเนี่ย จริงอ่ะมันใหญ่เหรอไหนต้นจัดการเอาใหม่เอาใหม่ ใหญ่แล้วเหรอ อ๋อ โถ มันใหญ่แต่ไอเส้นนี้มันไม่ได้ใหญ่ที่แผงโถพี่เอ้ยเล็กๆหน่อยก็ได้พี่ไม่ต้องใหญ่มากหรอกเกะกะลูกตา โปร่งแสงมากโปร่งแสงน้อยอ๋อโปร่งแสงมากโปร่งแสงน้อยก็โปร่งแสงที่ไอ้ขอบนี่แหละ ถ้าโปร่งแสงมากๆก็จะไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นนะนะโปร่งแสงมากๆแค่นั้นเหรอ เราก็จะเห็นว่ามันโปร่งแสงมากรูดมาก็เจอเลยโอเคไม่มีอะไรมากมายแล้วเดี๋ยวมีอะไรอีกก็มีเรื่องเกี่ยวกับเอก็ไม่มีแล้วมีเอสมีเอิร์ธเนี่ยนะเอาไปแค่นี้แหละเอามา ถ้าไม่ชอบ ปิดครับพี่มีอย่างอื่นไหมมีตั้งค่ายเหรอไหนจุด3จุดสิติดต่อเราไม่ติดต่อเราไม่คุยด้วยเราคุยยากมากเลย ถ้าไม่ชอบก็ปิดซะจึกลงไปเพราะเราไม่ชอบเรามีความรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นอ่ะ เรามีความรู้สึกไม่มีอะไรที่เราจำเป็นที่เราต้องใช้เลยแต่ถ้าคุณคิดว่า มันจะเป็นสำหรับคุณผมก็โอเคนะคุณก็เอามันมานี่เป็นวิธีการใช้งานซึ่งก็โอเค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 โอเค ไม่ใช่อะไรหรอกผมมีความรู้สึกว่าฟังก์ชันที่มีอยู่มันเพียงพออยู่แล้วอ่ะในเมนูขาดสิ่งเดียวเท่านั้นเองที่เป็นปุ่มถนอมปุ่ม power ไอ้ปุ่มเพิ่มลดเสียงอ่ะอย่างเดียวเท่านั้นที่ผมมีความรู้สึกว่า พี่น่าจะมีนะปุ่มเพิ่มลดเสียงอะนะ ที่มันไม่ต้องไปสัมผัสข้างเครื่องอ่ะถ้ามันมีได้ก็จะดีมากเลยแต่มันไปมีตรง HS ที่มันต้องไปโหลดมาแล้วเสียตังค์นี่แหละเฮ้ย แต่ถึงมีก็ไม่ใช้อ่ะผมว่ามันเป็นแถบที่ใหญ่มากเลยเกะกะน่าดูเลยเวลาใช้งาน คงไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ ถึงมีให้ใช้ก็อาจจะไม่อยากใช้ก็ได้ไม่รู้ก็ไปดูเอาก็แล้วกันอันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับแผง HS ในเครื่อง A50 แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ